안녕 จ้าทุกคน วันนี้มีทริปเกาหลีสุดคุ้มมาฝากกันอีกแล้ว Thaifly Travel เขาคัดมาให้แบบเน้นๆเลย รวมทัวร์เกาหลีสุดคุ้ม ราคาเริ่มต้นแค่ 9,999 บาทเท่านั้น เดินทางได้ตั้งแต่พฤศจิกายน 2568 ถึงมิถุนายน 2569 สายชิลต้องไปโซลสกีรีสอร์ทเล่นหิมะสุดมัน แชร์รูปสวยที่พระราชวังเคียงบกกุง และไปต่อเกาะนามิ feel โรแมนติกแบบซีรีส์เกาหลีสุดๆ สายชิคต้องปูซาน นั่งรถไฟจิ๋วสุดคิ้ว Sky Capsule วิวทะเลสุดว้าว แถมเที่ยวเมืองมรดกโลกเคียงจู ได้ feel ย้อนยุคสุดคลาสสิก ส่วนสายธรรมชาติต้องเกาะเชจู ชมวิวปังๆ จากภูเขาฮันลาซานและภูเขาไฟซงซาน จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดในเกาหลี ทริปเดียว เที่ยวครบทุก feel สนุก คุ้ม ฟิน จบในที่เดียว อย่ารอช้านะ จองเลยที่ Thaifly Travel สอบถามได้เลยที่ @GoThaifly และไปฟินที่เกาหลีกันเถอะค่ะ